ลูกเดือยจัดเป็นอาหารกลุ่มธัญพืชที่จัดว่าเป็น super food ตัวหนึ่งนะคะ เพราะว่าอุดมไปด้วยสารอาหารที่ดีต่อสุขภาพ วันนี้หมอมีประโยชน์ 3 ข้อของลูกเดือยมาฝากกันค่ะ ข้อแรกก็คือลูกเดือยนั้นนะคะ อุดมไปด้วยสารต้านอนุมูลอิสระ โดยเฉพาะตัว Ferulic Acid และสาร Catechin ซึ่งมีผลช่วยลดการอักเสบในร่างกาย ช่วยทำให้แผลหายเร็ว แล้วก็ทำให้ผิวพรรณแข็งแรง ประโยชน์ข้อที่2นะคะ ก็คือลูกเดือยเนี่ยอุดมไปด้วยไฟเบอร์ แล้วก็เป็นคาร์โบไฮเดรตเชิงซ้อน จึงมีผลช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือด ดังนั้นในคนที่เป็นเบาหวานเนี่ยจึงสามารถรับประทานลูกเดือยได้ค่ะ นอกจากนี้ไฟเบอร์ในลูกเดือยเนี่ยยังช่วยในระบบขับถ่าย แล้วก็ทำให้อิ่มท้องเร็ว จึงมีผลช่วยในการลดน้ำหนักประโยชน์ข้อที่3นะคะ ก็คือลูกเดือยเนี่ยเป็นธัญพืชที่ไม่มีสารกลูเตน ดังนั้นในคนที่แพ้กลูเตน หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องการแพ้อาหารบ่อยๆ หรือว่าอาจจะมีปัญหาเรื่องสิว หรือผื่นคันเรื้อรัง ที่เกิดจากการกินธัญพืช หรือว่าเบเกอรี่ที่มีกลูเตน ก็สามารถหันมารับประทานลูกเดือยแทนได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามการรับประทานลูกเดือยเนี่ยก็มีข้อควรระวังอยู่นะคะ ก็คือในหญิงตั้งครรภ์เนี่ยควรที่จะหลีกเลี่ยงการรับประทานลูกเดือย เพราะว่าอาจจะมีผลที่ทำให้มดลูกเนี่ยบีบตัวได้ นอกจากนี้การรับประทานลูกเดือยมากเกินไปเนี่ยอาจจะมีผลกดการทำงานของต่อมไทรอยด์ได้ ดังนั้นถ้าหากในคนที่มีปัญหาเรื่องของไทรอยด์ที่ทำงานต่ำอยู่แล้วเนี่ยจึงควรระมัดระวังในการรับประทานลูกเดือยค่ะ